ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยัง
หนึ่งนะครับด้านบนนะครับ สามารถขึ้นไปขอพรไปกราบไหว้ได้นะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับไผ่ดำเกมเมอร์วันนี้ผมก็จะมา
หรือว่าท่านใดสนใจอยากจะไปเที่ยวชมที่วัดขั้นก็ไปที่อำเภอวัดสิงห์
ถ่ายคลิป
นะครับวัดขั้นก็จะอยู่ห่างจากสวนนกประมาณ 15 กิโลนะครับ
เป็น รายการใหม่ที่ผมทำขึ้นนะครับ เป็นรายการพาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปเที่ยวอะไรนะ สวนนกชัยนาทนะครับ ไปชมกันเลยดีกว่า อันนี้ผมนั่งอยู่บนรถเนี่ย รถทัวร์ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับ เสียงพูดผมเนี่ยแหละ
แต่จุดแรกที่รถเราจะจอดคือกรงนกใหญ่นะครับนะส่วนด้านหน้านะครับนะจุดนี้เราจะจอดให้สำหรับท่านที่สนใจนะครับนะส่วนท่านที่ไม่ลงก็เดี๋ยวไปลงที่เดิมได้นะครับนะนั่งรถวนรอบๆไปลงที่เดิมได้นะครับ จุดนี้จะเป็นกรงนกธรรมชาตินะครับ นกจะอาศัยอยู่แบบธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเราจะจอดแป๊บนึงนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเดี๋ยวรถเราจะวนมารอบ 11:20 ก็ขึ้นรถกลับได้นะครับ จะผ่านมาทุกๆ 20 นาทีนะครับไม่ลงไม่เป็นไรนะครับ ไปลงที่เดิมได้นะครับ
ไปลง เราจะได้พาคุณไปดูชมนก
11:20 รถวนมานะครับ
ไปกันเลยดีกว่า Let's go. แง่ อ้อดู ไก่ด้วย มีไก่ด้วย ว้า
โชค นี่มันหนังเรื่อง Jurassic World ป่ะ
<laughs>
เดินวนซ้ายหรือวน
วนไหนเอานี่เข้าตรงนี้
ตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ
ไม่ไหนแล้วนกอ่ะ อ๋อ ลงมาดูอะไรเนี่ยลงดูนกเนี่ยนะ อ๋อ ไม่ได้ขังใช่ไหม อ๋อนั่นไงหนูหลังเขาทำหลังคาไว้ข้างบนไง
Jurassic World
ไปถ่ายตามตูดป้าเนี่ย
เดินวนซ้ายไปไหม ตรงนั้นก็มีนกยืนอยู่นั่นน่ะมีนั่นด้วยอะไรอ่ะ ตัวเงินตัวทองเดินผ่าน ไม่ตัวคานเมื่อกี้เห็นมีตัวคานอยู่
เมื่อกี้เห็นนกไกลๆ นกอะไรก็ไม่รู้นั่นอะ กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ นะใหญ่นะเนี่ยใหญ่มาก
ต้นอะไรเกิดไฟ
ไม่รู้หางอะไรเนี่ย
ไปดูตรงนู้นกันดีกว่า
นั่นไงนกยูงนั่นไง
ไหนนกอยู่อ๋อ
นั่นไง
ว่าหางอะไรหลบๆอยู่
นี่
เฉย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 
นี่เห็นไหมครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ นกยูง
เดินไปดูเลย ถ่ายคู่กันนะ ไม่ยอมมาเดินนะมันหนีอะลูก อ่ะดูนะดูแม่ไว้นะว่าอยู่ตรงไหน มาร่มๆมาลูกร้อนแดด
ได้ยินเสียงไหมครับ อันนี้ผมได้ยินเสียงนก นะครับมันอยู่แถวนู้นแหละ นู่นเมื่อกี้เห็นแล้วตัวหนึ่ง นู่นอยู่ในนู้นกันแหละในนั่นอะ ตอนแรกก็นึกว่าแบบว่านกจะเยอะ มันก็คงแบบว่าอยู่กัน ในพุ่มไม้ในป่าไม้อะไรแบบนี้กันแหละ นะครับ สำหรับใครสนใจก็มาที่นี่ได้นะครับ จังหวัด ชัยนาทนะครับ ผมจะถ่าย2 part นะครับ ยังไม่จบตอนนี้หรอก <laughs> ส่วนนกแต่มีจระเข้ <laughs> มันจะมีไหมนะในเนี้ยน่าจะไม่มีนู่นเห็นไหม ทุกท่านเห็นไหมครับนู่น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 ไกลๆนู่น นู่นซูมให้ดูแล้วนี่ เห็นไหมครับ นั่นแหละนก ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าแบบว่าก็ไม่ว่างอ่ะ มัน <laughs> กำสอบตอนนี้ โรงเรียนผมสอบอยู่นะครับ สอบโอเน็ต สอบ NT อะไรพวกเนี้ย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาลงคลิป นะครับ นี่นก ตัวเดียว นู่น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  สองตัว สองตัว เห็นไหมครับ สองตัว นี่หนึ่งตัว ใกล้ๆมันดิ ลองดูใกล้ๆมันสิ ในน้ำมันจะมีอะไรอ่ะ อาจจะเป็นพวกนก ที่อยู่ของนกเมื่อกี้ก็ได้ ใหญ่เหมือนกัน ที่เนี้ยใหญ่มากเลย มีเหมือนมีหลายจุดอยู่นะครับ เข้าไปดูได้ไหมนะ เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ไหนลงสิ ไปแล้ว บินไปแล้ว นน เราต้องบอกเอ้าไปแล้ว นู่นไปอยู่บนกิ่งไม้ ผมมากับครอบครัวนะครับ เสียงอะไรตรงนู้น เสียงอะไร เสียงคนหรือเปล่า นั่น ใครได้ยินมั่ง ในคลิปจะได้ยินไหมเนาะ ลืมใส่นาฬิกามาด้วย จะดูว่ากี่โมง ไปดูตรงนู้นกันดีกว่า ฮะ นี่อะไรนะนกกระจอกเทศปะ นั่นนั่นนั่นในนั้นในนั้น นี่ นี่เห็นเปล่า เอ๊ะตัวมีตัวเดียวเนี่ย นี่ครับ
ไอ้ยี่นี่มันกัดเอาลูก นี่ไอ้ยี่มายืนต้นไม้ต้นใบใหญ่ๆนี่สิลูก หนูระวังนะลูกมันจิกเอานะ
มีแค่ตัวเดียวเองเหรอ นึกว่าจะมีหลายตัว โอเคครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วกด Subscribe กันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกัน part หน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ไปแล้ว bye.